สวัสดีวันนี้เราจะมาบีบสกุชชี่ตามอีโมจิกันเลย ก็คือสกุชชี่เรามีประมาณนี้ก็พอแล้ว เรามีแค่สามอันเดี๋ยวเราจะมาลองระบายสีสกุชชี่อันนี้แป๊บเดียว โอเค เอาสีอันนี้ โอเค ก็คือน้องเขาขอมาก็ได้เลยนะ อย่างแรกก็คือแบบยากมากที่หายากที่สุด เดี๋ยว กด กด เรามาลองบีบสกุชชี่กัน อย่างแรกคือสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ สโลมาก โอ้โห เนื้อสัมผัสมันก็ไม่ได้นิ่มขนาด ต่อไปเป็นไอศครีมโคนนะ แต่เราไม่มีไอศครีมโคน เรามีแต่ไอศครีมถ้วยนะคะ ต่อไปเป็นหน้าหัวใจ จูบนะคะ ประมาณนี้เลยใช่ไหม อาจจะใช่ ก็คือสโลมาก ต่อไปเป็นมานิตาโพนี่
เอาใจคนแก่
เราไม่มีมานิตาโพนี่นะทุกคน แต่เราขอระบายสีมามิตาโพนี่ก่อนนะคะ ถือว่าก็ไม่ว่ากันนะ มานิตาโพนี่ มานิตาโพนี่ มามามา มา เดี๋ยวขอโฆษณานะคะ เพราะเราอยากได้สีนี้มาก เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ โอเค มานิตาโพนี่ มานิตาโพนี่
เราสมัครไอ้นั่นไอ้แมงได้ไหมล่ะ
ประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปตัวเจริญเราจะเลือกเป็นสีเหลือง พระจันทร์เราจะเลือกเป็นสีนี้นะคะ
แล้วพร้อมเพย์
ส่วนแก้มของพระจันทร์จะใช้เป็นสีชมพูแบบนี้ค่ะ ตาก็เหมือนกัน อุ๊ย น่ารัก
พ่อไปทำมาก็ให้เขาทำให้อะ
เอิ่มอ่าสีเหลืองนี่ค่ะ
แต่ก็ต้องไปสมัครเน็ตเอานี่
โอเคค่ะ
มันจัดการให้แล้ววะ
เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนเอาเลือกอันนี้โอเค
ไม่ยุ่งอ่ะเพราะไอ้กรุงไทยกรุงไทย เอาลุงยังไม่ได้ค่าสมัครเน็ตลุง
โอเค ต่อไปนะคะเป็น
สมัครให้เดือนไม่จริง
มานิตาโพนี่นะคะ อาจจะ รอนานนิดหน่อยนะ
กรุงไทยอะพอ
เขาเปิดเสียตังค์เขาก็หมดกันเองก็มีกันไปด้วยเนี่ย
อาจจะรอนานนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยว เอามาบีบกันเลยนะคะ
มีไปด้วยที่ว่าโอ้ยน้องน้องบอก
ไปหรือไปรับอีน้องหรือไปไหนมา
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
เออที่หลอกันหมดอยู่บน
สกุชชี่คือบีบฟินมาก เดี๋ยวเราเพิ่มให้อีกอันหนึ่งนะคะเป็นอันนี้
อันนี้เขาทำให้อะ
แต่เรายังไม่ได้ระบายสีเลยเดี๋ยวเราขอเรามาระบายสีก่อนนะ
ของที่นะแต่ กรุงไทยกรุงไทยยังไม่ได้ทำให้พ่อพ่อบอก
นะคะ เดี๋ยวเราใช้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ ต่อไปใช้เป็นสีอ่อนนี่แหละ <coughs> เสียงอาจจะดูเปลี่ยนไปนิดหน่อยอือหือ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ปลืนนี่แล้วพ่อก็จะไปทำแล้วกรุงไทยให้มีสมัครเน็ตตัวนี้แล้วโหมันได้หวันนี่เลย
ไม่นิดหน่อยแล้วค่ะมันเยอะมากโอ้ย
สมัครแอปใส่เครื่องเนี้ย
รูหูดังองอิมนานฟ้ามาสู่ริน
ฮะ ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอันนี้สวยแล้วสวยแล้ว
พอยังไม่ไปพอไปพอสมัครเน็ตพวกนี้พอไปคนเดียวก็ได้
โอเคต่อไปนะคะ เป็นน้องหมีนะคะนี่นี่น้องน้ำตาลนะคะ
ไป สาขา โลตัสเนี่ย
แก้มน้องก็ต้องชมพูอ่องต่องสิคะรออะไรเอาไม่เป็นไรช่างโอ้ช่างมันนะคะ
พ่อไปมาแล้วพอบอกไอ้พ่อสมัครเน็ตบอกสมัครไม่เป็นเออเดี๋ยวเอาลูกสาวสมัครให้
เราอาจจะพูดไม่สุขภาพนิดหน่อยนะทุกคนถ้าเป็นเด็กนี่ห้ามฟังเลยนะคะ
หลังนั้นพ่อก็ยังไม่ไปเลยพ่อไปซื้อนั่นด้วยไงตัวนั่นที่ว่าไปเปลี่ยนไอ้
โอเคเดี๋ยวเราแถมให้อีกอันหนึ่งนะคะก็ คือจะง่ายมากเลย
ซื้อแบตเนี่ยเอาแบตใช้เรื่องวิ่งไป
แถมให้อีกอันหนึ่งเลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน
เอา โทรศัพท์ที่อันเขียนเขาดูเลยอันอันนั้นมันมีอยู่ในนี่แหละโทรศัพท์มันแตกหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ no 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 นั่น
ทำมาเล่นลุงวะหนูทำให้
no
ก็เหมือนโรงเรียนนี่
โอเคค่ะก็ไม่ได้อะไรมากมาย
แอปใหม่อะไร
โอ้โอ้
หาเออ
โอ้ no
หาตรงนี้น่ะเหรอ
มาต่อกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้อ่ะ อ๋อลืมลืมเรามาแถมให้อีกอันหนึ่งค่ะ นี่คือสโลมาเดี๋ยว เดี๋ยวมาก่อน เราจะมาลงสีใหม่ก่อนนะคะ คือเราลงสีผิดค่ะรูหูทำ ยิมนานฟ้ามาสู นี่เลยค่ะทุกคนก็ลงสีถูกแล้วโอเคมาบีบกัน โอ้โหสโลมาก
ซื้อเขากินเลยดีกว่ามั้ง มาอบเดี๋ยวใหม่มั่งเดี๋ยวไม่ใหม่
โอเคค่ะก็ขอตัวลาไปแค่นี้ใครที่อยากขอมาก็ขอมาได้นะทุกคนเราขอตัวลาไปก่อนแค่นี้นะคะบ๊ายบาย
ใส่กรอก
รูหูดังอุ้มนาน